ว่าแคลเซียมอันนี้ช่วยดูแลทั้งข้อ rosehip ช่วยเรื่องข้อด้วยค่ะ แล้วก็สาหร่ายแดงที่มี astaxanthin เนี่ยช่วยได้ทั้งข้อแล้วก็เสริมเพิ่มมวลกระดูกด้วย เพิ่มมวลกระดูกไม่ให้ แตกหักได้ง่าย อย่างผู้สูงอายุอ่ะหกล้มอ่ะสะโพกจะหักละ สะโพกหรือว่าโดนอะไรนิดนึงก็จะหัก ตัวนี้สามารถทานผู้สูงอายุทานก็กระดูกเราจะแข็งแรงขึ้น เพิ่มมวลกระดูกให้แข็งแรงขึ้น ไม่เปราะแตกหักง่ายทำให้เวลาเราหกล้มหรืออุบัติเหตุ ก็จะไม่มีผลต่อกระดูกของเรานะคะ จริงๆแล้วเป็นเรื่องใหญ่นะคะของผู้สูงอายุอ่ะถ้าสมมติว่าเวลาหกล้มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยพอหกล้มขึ้นมาเนี่ยถ้ากระดูกมีปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ เรื่องสะโพกก็เหมือนกันต้องระวังอย่างมากเลยนะคะ ต้องระวังอย่างมากเลย กระดูกสะโพกยังสำคัญนะคะ บางคนเนี่ยล้มในห้องน้ำอ่ะล้มในห้องน้ำแล้วสะโพกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย